FC ครับ สวัสดีชง Congratulation ด้วย เม้นแรกด้วย ไม่ได้ไปงานแต่งเลย เด็ก28มาแล้วครับ สวัสดี2003
Two, three, go.
หาเจ้าสาวให้น้องหน่อย ชงเก้ไม่โสดนะครับ วันนี้พี่ไปดูนิทรรศการของพี่กิตทีมันดาวมาด้วย แล้วก็ได้คุยกับพี่กิตด้วย ได้คุยในโทรศัพท์นั่นแหละ ที่จริงว่าจะลงคลิปที่สแกนออกมาที่คุยกับพี่กิต แต่ไม่ลงดีกว่า ไม่ดูมาตาเหรอ เดี๋ยวดูย้อนหลังครับ หิวแล้วเนี่ย เป็นโรคที่หิวแต่คิดอะไรไม่ออกนอกจากเซเว่นอีเลฟเว่น เน็ตไม่ดีได้ไง ตั้ง 5G เอง สวัสดีหนุ่มกทมเหนื่อยไหมวันนี้ ยืนรอคิวของพี่กิต ยืนรอคิวของพี่กิตเป็นชั่วโมงเลยวันนี้ แต่เหนื่อยแต่สนุกครับ รีวิวไปเรียนหน่อย สนุกไหม สนุกมากไม่ว่าจะไปเรียน acting Back to the Future ดวงจันทร์ และอาเรียว28คืออะไร No แล้วก็ไปเรียนร้องเพลง หมูกระทะแถวบ้านพี่ อร่อยนะ เราแอบเห็นไปด้วยนะ แอบเห็นที่ไหนทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ สวัสดีมาตา แต่เธอไม่ใช่มาตาหรอกนะ เธอคือโอลิฟ ส่วนเราคือเป็นหนึ่งเอง วันนี้เราไม่มีเข้าเวรรักษาหัวใจ เป็นผู้ชายไม่หรอ กลับขอนแก่นวันไหน กลับขอนแก่นวันอัดรายการเสร็จครับ
โห ยากจัง ถ้าเห็นเมื่อไหร่ งานเท่านั้นครับ
มีคนจะทิ้งเราไปดูมาตาด้วย 3,200 ละ มีเพื่อนร่วมเรียนไหม ไม่ครับ เรียนแบบ private เธอรักษาใจได้เปล่า เรารักษาได้นะ เด็กเทพต่างจากเด็กขอนแก่นไหม ต่างมาก ต่างแบบต่างมากๆเลย ต่างกันตั้งแต่รถติด ตั้งแต่คนเยอะ ตั้งแต่การเดินทาง อย่างเดินทางต้องเผื่อเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ ยศติด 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 นอนดื้อกับครูไหม ไม่เคยดื้อเลยครับ เรียนอย่างดี ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี ของสังคม เรียนกับครูเงาะ ไม่ได้เรียนกับครูเงาะครับ เรียนในเครือของครูเงาะเฉยๆ ก็มีเรียนกับคุณครูม่อนครับ คุณครูใจดีกันทุกคนเลย 22.30 เจอกันเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้กระเป๋าเป้น่ารัก ใช่ แต่กระเป๋าเป้เรามีสมุดหนังสือเต็มเลยนะ อยู่ในนั้น พร้อมกล่องดินสอ เรียนกับครูโหนกเป้า no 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 คุณครูโอลิฟ สมุดสองเล่มในกระเป๋ามีการบ้านหรือยัง ไม่มีการบ้านเลยครับ แปะมือชาร์จพลัง ไฟติ้ง สู้ๆนะทุกคน ไม่มีการบ้านครับ รีวิวกล่องดินสอหน่อย เดี๋ยวอยากรีวิวจังเลย กระเป๋าอยู่ไหนแวะ จะหากระเป๋าแป๊บ ผ่านมาเอ้า โอ้ย เดี๋ยวมันยังล่ะ นี่ไง กล่องดินสอ นี่คือกล่องดินสอของเราเอง มีปากกาโซโลหนึ่งแท่ง ปากกาเบนเทนหนึ่งแท่ง ปากกาอูซบหนึ่งแท่ง ปากกาโซโล ไม่ใช่ปากกาของโซโลนะ ปากกาโซโลที่เป็น ตัวการ์ตูนของวันพีซ แล้วก็มีกล่องดินสอเบนเทน ก็มีน้ำมีน้ำตก ไอ้ปากกานี่แปลกมากเลยเพิ่งเคยเห็น ปากกาตัวนี้นี่ ไปยุคปลายเป็นนักเรียนอ่ะ มันไม่มีแบบนี้นะ ที่มันจะเขียนแล้วก็ลบได้อ่ะ ไปเห็นปุ๊บเลยอยากได้เลยซื้อมาเลย นี่ไงเราเขียนคำว่า เดี๋ยวเขียนปลายปลาย ตัวนี้นะ มันลบออกได้เลยนะ เนี่ย โคตรดีอ่ะ ไม่ต้องใช้ลิขิตกันแล้ว แต่ลบก็จะเหนื่อยหน่อยนะ ยืนอยู่ข้างฉันมันมีมานานเพิ่งเคยเห็น เนี่ยอุปกรณ์สอบกดอยู่ไหนอะมีดินสอกดด้วยนะ หมึกล่องหน นะถ้ามันโดนแดด ลบสีเขียว ยุคเราใช้ถ่านเขียน มันก็ยุคดึกดำบรรพ์เกินไป เอาสมุดลนไฟรอยปากกาจะหาย จะไปเอาไฟมันลนทำไม มีกบเราดินสอไหมไม่มีใช้ดินสอกด แล้วคราวนี้ เขาก็เลยให้คำถามมาว่า ยุคนี้เขาไม่ได้ใช้เป็นสมุดกับปากกาแล้วนะ เขาใช้เป็น iPad จดเราก็บอกว่าเราก็มี iPad เหมือนกันแต่เราไม่อยาก ได้ feel นั้นเราก็อยากได้ feel ที่ เป็นเด็กน้อยไปโรงเรียนดีกว่า อย่าปากกาแบบนี้ไปเซ็นเอกสารนะ ปากกามีหลายแท่งครับ ปากกาหมึกซึมด้วย สมัยก่อนซื้อตลอดเลยแต่ไม่ใช่รุ่นนี้หรอก รุ่นแบบธรรมดาเบสิก20 บาท เขียนทิ้งไว้พอเปิดมาทีมันจะเหลือแต่รอยหมึกหาย เอ้า ใช้ความร้อนลบ ฉันผิดไปฉันขอโทษ เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป เวียนเทียนวันนี้เขามีเวียนเทียนกันด้วยเหรอ นอกจากเวียนเทียนมีอะไรทำอีก ความสุขเกิดขึ้นได้เสมอ เขียนคำว่ารับโอน200 บาท โอนมาด้วยนะ ห้ามลืมใครอะเมื่อกี้ ผกายเพชร คุณผกายเพชร อ่ะ เกมเป็นยังไงบ้างเล่นสนุกดีครับ มันเด็กน้อยนักเรียนกำลัง ไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน สงสารคุณแพง สงสารคุณแพงแล้วเหรอ ต้องรีบไปดูมาตาแล้ว ขอบคุณ 3,800 ท่านด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน กดผิดคืออะไรอะ มาเรียนกับครูเปรี้ยว ครูเปรี้ยวสอนอะไรอะ สยามมีอะไรเด็ดไหม มีหุ่นกันดั้ม กันดั้มตัวใหญ่มาก อยู่ตรงกลางสยามนะเธอจะไปดูอีกอยู่ ก้อนสวบ จบตรงนี้ หาแล้ว เราจะไปดูมาตาแล้วนะทุกคน ดูแลตัวเองด้วย เดี๋ยวไว้เจอกัน ถ้าว่างเดี๋ยวจะมาป่วน ใหม่เรื่อยๆ บ๊ายบาย